จริง ๆ แล้วเนี่ย คุณกลองเนี่ยเพื่อนสนิทผมเนี่ยนะเขาไม่ได้ชื่อกลองนะเว้ยคุณแม่ของเขานะครับ ตั้งชื่อไว้ตอนเด็กๆว่ากลอยครับ กลอยใจ เราจะไปถามคุณแม่ว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้จริงหรือว่าจ้อจี้ เอางี้ป่ะ กูว่าไหนๆก็ไหนๆละ
อืม
มึงเขียนให้แม่กู กูเขียนให้แม่มึงดีกว่า
ได้สวัสดีก้อย
ไงน้องโจ๊กเอ้ยเรียกน้องด้วยเอ็นดู
คือถ่ายรายการเขาเตรียมได้ไงเพื่อน
อ๋อเหรอสรุปว่าเราเมคหมดเลยเหรอเมคตั้งแต่แม่มึงแล้วนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมนะฮะหลายๆคนก็ลืมไปแล้วว่านี่ก็คือช่องของผมนะฮะหลังๆมานี้มีขโมยช่วงนี้เนี่ยเขามาแรงมากเอาช่องผมไปปุยยี่ปุยยำบ่อยในคอมเมนต์ก็เริ่มติดเขาแล้วตอนนี้ก็เริ่มลืมไปแล้วว่านี่คือช่องของผมนะนี่ผมก็อยู่กับแม่ผมเพราะว่าตอนนี้เป็นวันแม่นะฮะนี่ก็คือแม่ก้อยนะฮะถ้าไม่มีแม่ผมนะฮะก็ไม่มีวันนี้แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสมาทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมนะครับกูทำอะไรดีๆเพื่อสังคมปะวะ เราจะไปทำเค้กกันที่ร้านขมิ้นก็ต้องขอบคุณสถานที่ไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมหลายๆคนอาจจะเคยเจอแม่ผมแล้วแต่ว่าน่าจะยังไม่เคยเจอแม่คุณกลอง โอ้ cast นานเลยผมตอนนั้นเรียกมา cast ประมาณ30กว่าคน
30 กว่าคน
จริงๆแล้วเนี่ยคุณกลองเนี่ยเพื่อนสนิทผมเนี่ยนะเขาไม่ได้ชื่อกลองนะเว้ยคุณแม่ของเขานะครับตั้งชื่อไว้ตอนเด็กๆว่ากลอยครับกลอยใจ เราจะไปถามคุณแม่ว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้จริงหรือว่าจ้อจี้วันนี้เราก็ถึงที่ร้านแล้วนะครับชื่อว่าร้านขมิ้น Cuisine and Cafe นะครับผมตอนนี้เรารอคุณกองอยู่นะครับกำลังเดินเข้ามานะครับกับคุณแม่ casting ของเขานะครับผม สวัสดีครับ โอ้มาพอดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่นะฮะ
เออ นัดกูเช้าไว้นะวันนี้
ครับ
ฮะ
อันนี้ก็คือคุณแม่จุนะครับก่อนเราจะ casting หาคนที่
โอ้มึง แม่กูจริงๆแม่กูจริงๆนะ
หน้าเหมือน แม่มึงจริงเหรอไปเข้าไปจุเข้าดีกว่า
โจะกูโจะอยู่นี่
อ๋อ ขอโทษครับพอดีแบบว่าล้อกันตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับก็เลย
วันนี้เล่นกูเยอะนะ
เล่นกูเยอะ
อ่ะแม่กูเป็นคนพูดไม่ค่อยเยอะ
แม่ครับผมมีเรื่องนึงแบบผมสงสัยมากมานานแล้วครับ
ไม่ต้องสงสัยอะไรเยอะสงสัย
ตอนเด็กๆนี่จริงๆเขาชื่อกลอยจริงๆไหมครับ
ใช่
เพราะว่าแบบตอนอัลตราซาวน์นี่คือหมอคิดว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะ
ใช่
เด็กเขาเกิดมาใช่ป่ะ
ให้แม่เล่าสิเฮ้
ไม่ต้องชี้แจงก่อน
ยชี้แจงอะไรยังไม่มีอะไรผิดเลย
เด็กๆปกติเด็กๆคนเขาเกิดมา แบบ อวัยวะเพศใช่ไหมเด็กผู้ชายมันจะงอกมาแต่ของกูเนี่ยมันยาวจนต้องกลับอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ๋อ อ๋อแท็บเหรอ
เขาก็เลยเลือกเป็นผู้หญิงไง
อ๋อคือตั้งตั้งแต่ในท้องเลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่เกียร์ไงคะ
อ๋อ
พี่ชายอ่ะ
อ๋อพี่ชายชื่อเกียร์
ไปข้างใน
มาคนต่อมาชื่อน้องกลอยเฮ้ยเดี๋ยววันนี้กูเรียกน้องกลอยใจดีกว่า
เอาแล้วเฮ้ยนี่เชฟกระทะเหล็กปะเนี่ย ปกติที่นี่เขาก็จะไม่ได้เป็นให้คนเข้ามาทำอยู่แล้ว นี่พิเศษหน่อย
ใช่ใช่
คุณทำขนมเก่งนี่
มีพรสวรรค์นะแม่นี้
มีพรสวรรค์นะแม่นี้
อย่างที่คุณเคยเห็นนะผมทำอาหารให้คุณกินทุกเทปเนี่ย
ใช่ ยกนิ้วให้เลย
โอ้นิ้วโป้งแหละ
นิ้วตีน
เราจะต้องบอกก่อนว่าที่นี่เขาจะทำเค้กสดตลอด
เค้กสดนี่คือหมายถึงว่า
เค้กสดเนี่ยก็คือเดินเข้ามาปุ๊บมันบอกเลยนะเฮ้ยต่อยกับกูเปล่า
เอา
นี่เค้กสดสวัสดีครับ
ผม
ครับ
เชฟเอียนจากมาสเตอร์เชฟหยอกหยอก
เฮ้ยเอาจริงๆอ่ะเราแบบทำเป็นขยุกขยิกอยู่ข้างในแล้วก็แบบเราเอานี้ไปเสิร์ฟเลยไหม
หยิบไปคนละก้อนเลยคนละสี
กูว่าก็ฮาแล้วนะ
ดูไม่ออกด้วยถ่ายรายการเขาเตรียมได้ไงเพื่อน
อ๋อเหรอสรุปว่าเรา make หมดเลยเหรอ make ตั้งแต่แม่มึงแล้วนะ
เดี๋ยวเราก็เริ่ม
เมื่อคืนที่ไปกินเบียร์กับน้องคนนั้นอ่ะคุณไปหลอกเขาซ้อนนี่มันเป็นไรเปล่าวะ
ฮะ โหคุณพูดอย่างนี้ผมเสียหมดเลย
อ๋อเหรอ
เสียเครดิตหมดเลยไอเนี้ย
อ๋อคุณจริงจังเหรอ
อันเนี้ยตัดออกนะ ตอนนี้ผมพาแม่มานะครับ
ทำไมเหรอครับ
พามาขอพอดี
อ่าฮะ
โอเควันนี้เตจะมาสอนผมกับก้าวทำเค้ก
เค้กอะไรครับผม
เค้กมะพร้าวครับผมชิ้นเล็กสุดก็จะหน้าตาประมาณนี้
อ๋อนี่คือตัวอย่าง
ใช่ครับตัวอย่างที่เสร็จสิ้นแล้วชิ้นเล็ก expert ครับคือเป็นเค้กปอนด์ครับผม
แต่ของเราไม่ยากเนี่ยของเราแค่แต่งหน้าเฉยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่งหน้าเฉย
เสร็จแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคง่ายแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับก็เค้กมะพร้าวครับเริ่มแรกของผมเนี่ยจะแต่งด้วยคือการบีบครีมครับแล้วก็ step ที่2คือลงมะพร้าว step ที่3ก็คือลงป้ายและฉีดทอง
ลืมฮะ
ทำให้ดูเลย
เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะครับชิ้นหนึ่ง
ตัวอย่าง
นี่มันง่ายๆยังพลาดเลยไม่ไหวนะ
ลงอีกก็ได้ครับลงอีกก็ได้
โอ้โห
อันนี้ของกูนะ
แล้วมึงดูกูทำมึงดูรุ่นใหญ่
โอเค
แล้วก็เล็งต่ำๆครับอันนั้นสูงไปครับ นั่นเลยครับโอ้โห
แค่ดอกแรกก็จะเต็มแล้ว
ว้าว
เป็น
เท่านี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เนี่ยมันเยอะเกินไป
ประมาณนั้นแหละครับได้
อื้อหือ
ให้ผมให้คะแนนตัวเองนะ
เออ
ของผมว่าของผมดูดีกว่าอ่ะจริงไหมจริงไหม
ต่อไปมาเป็น expert ขึ้นนิดนึงครับจะเป็นเค้กปอนด์
อืม
ตัวนี้เดี๋ยวผมจะบีบให้ดูก่อนฝั่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีก3ฝั่งเดี๋ยวคุณ2คนจัดการเลยครับ step ต่อไปเราจะมาเขียนป้ายเป็นเหมือนของขวัญนะครับ
เหมือนอารมณ์แบบมีความสุขมากๆนะอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม
ป้ายนี้คือเป็นกระเบื้องหรือเป็นอะไรครับ
เป็นแป้งครับ
กระเบื้องพ่อมึงเขาไม่เอากระเบื้องมาใส่อาหารหรอก
ขนมเบื้องไม่เคยกินนะ
มันก็ไม่ใช่กระเบื้องอยู่ดีขนมเบื้องอ่ะเอางี้ป่ะกูว่าไหนๆก็ไหนๆละ
อืม
มึงเขียนให้แม่กูกูเขียนให้แม่มึงว่ะ
ได้สวัสดีก้อย
นายโจ๊กเรียกน้องด้วยเอ็นดูรักคุณโจ๊กรู้ว่าในใจเพื่อนผมว่าอยากพูดคำนี้
นี่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้คุณไม่ปัดนี่คือทำเพื่ออะไรอ่ะ
เป็นนะ ไม่รู้เหมือนกันนี่คนอื่นเขาทำ
เอาหัวออกเหรอ
ใช่ครับกดทิ้งก่อนเพราะว่าบางทีมันแห้งติดแล้วก็ทำให้ลายไม่สวยได้
ลง อ๋อ
ป้ายลงเค้กเลยครับผม
ก็เรียบร้อยสำหรับเค้กใช่ไหมฮะงั้นก็
แล้วก็ต่อไปจะเป็น station เป็นของ glaze ครับ glaze mousse ส้ม
มีอีกเหรอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวจะให้แพนเป็นคนสอน
โอ้ยดีเลย
อ๋อโอเคครับต่อเลยฮะ
ใช่
โอ้โห
มาฮะ
รอร้านนี้มานานละ
อ่า
ผมก็เป็นคนชอบเค้กอยู่แล้ว
ชอบเค้กส้มใช่ไหม
ชอบคนทำเค้กส้ม
ใช่ใช่นี่ไง
สวัสดีอีกรอบนึงนะคะ
เออแนะนำตัวกัน
เข้าเรื่องโอ้โหเขาเข้าเรื่องเลยเห็นไหมเนี่ยครับผม
ค่ะคือ
ไม่ก็ได้ยินเลย
นั่นแน่
ตัวต่อไปที่ต่อจากตัวเค้กมะพร้าวนะ อันนี้จะ
ครับ
ครับ
ค่อนข้างง่ายค่ะ คือแค่เทอย่างเดียวเลย
อ่า
ผมไม่ได้ทำไม่ได้จริงไม่ชอบเทใครเลยนี่ไง
คลุกตรงนี้ ไม่ได้
แฟนก็โอ้โหไอ้เพื่อน ที่รักว่าไงครับเอ้ยโทษครับโทษ
ค่ะอุ๊ย แรงมาก
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นตัวส้มนะคะ เป็นมูสและอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์นะคะ เดี๋ยวหนูจะสาธิตขอแทนตัวเองว่าหนูนะคะ เพราะว่าเด็กกว่า
ได้ครับเรียกหนูผมชอบมากเลย
ค่ะ
ขอที่สัตว์
จะสาธิตค่ะ
อืม ได้ฮะ
คือเราจะยกเกสสูงๆนะคะ
โทษนะครับมือสั่นไปแล้วป่ะ
ค่ะ
มือสั่นไปแล้ว
นี่นะคะ
ทำไมเราไม่เอาไอ้ลูกกลมๆจุ่มไปเลยง่ายกว่าไหม
เพราะว่าถ้าเราหยิบขึ้นมามันก็จะไม่สวยอะค่ะ นี้พอเราเกสเสร็จแล้วเราก็ต้องเคาะ
ครับ
เพื่อให้มันหลุดออกขั้นต่อไปตัดค่ะ อันนี้เรียกว่าการตัดเกรสค่ะ ตัดส่วนเกินที่มันอยู่ใต้เกรสออก แล้วก็ขั้นสุดท้ายค่ะ มาคลุกแล้วก็จะหมุนนี่ค่ะ
ปิดฮะ อ๋อ
อ๋อ
สวยจริงๆครับ
เค้กส้มแหละ
คนทำเนี่ย
ใบที่เราตัดแต่ง
นี่เป็นใบอะไรฮะใบ
ใบ
กินได้เหมือนกัน
กินไม่ได้ค่ะ พี่ลองกินดูไหมคะ
เอามาไหมล่ะ
คือนาทีนี้ย่าก็กินนะผมบอกเลยครับผม
ปักเข้าไป
อืมได้อยู่ได้อยู่ทรงได้อยู่
ปึ๊บ เริ่มรู้สึกว่าหมดแล้ว ให้มันลึกลงไป เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าพอเราดึงขึ้นน้องเขาจะไม่หลุดลงไป
น้องโอ้โหเรียกก็น่ารักเลย
ใช่
เรียกว่าน้องเลยเหรอ
เรียกเคว่าน้องเรียกแฟนว่าอะไรปกติ ได้อยู่เนี่ย
Easy อ่ะตามละ
ต่อไป
ไปเร็วๆเลยแล้วกัน
ใช่
เฮ้ยคุณทีเดียวอย่างนี้เลยเหรอ
นี่คือการเกรสนะคุณต้องเข้าใจก่อนนะก้าวครับพี่
You are so great
เคาะตะแกรง โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว
ก็รำคาญนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวโยไปขายเลยค่ะ แล้วก็โปรโมท channel YouTube ไปเลยทีเดียว
กดหรือยัง
ชื่อ channel อะไรนะคะ
0971 2 4 2
ค่ะ
ครูของพวกเราสองคนวันนี้นะฮะก็ขอบคุณมากๆที่ทำ
ใช่ มากครับ
ครับยินดีครับ
นะฮะแล้วก็
เออ
ฝากร้านหน่อย
ร้านขมิ้นนะครับครับผมตั้งอยู่ที่ซอยประเสริฐมนูกิจ2นะครับก็จะเป็นร้านอาหารสไตล์อาหารใต้นะครับแล้วก็จะเป็นเบเกอรี่เนี่ยก็จะใช้พวกผลิตภัณฑ์ของ ผลไม้ใต้แล้วก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับที่ใครที่สนใจนะครับแวะมาทานได้ครับผม
เห็นเขาบอกว่าที่นี่นี่คือแบบวัตถุดิบที่ใช้ทำเนี่ยก็คือแบบว่าไม่ใช้สารกันบูดไม่มีอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเออ
ใช่ครับที่นี่จะไม่ใช้สารปรุงแต่งเลยครับ
คือมันเป็น
จะไม่ใช้สารกันเสียครับใช่
พวกเหมือนแบบผักออทิสติกใช่ไหม
ออร์แกนิกครับผมอ่ะไปต่อกันเลยพวกเรายาวกันไป
ออร์แกนิก ใช่
วันนี้ก็ดีใจมากๆก็ขอบคุณทางร้านขมิ้นด้วยนะฮะที่สอนทำเค้กแล้วก็เดี๋ยวจะได้มีเค้กไปเซอร์ไพรส์วันแม่นะเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรดีๆแบบนี้สักเท่าไหร่นะเอาเค้กกันไปเสิร์ฟกันเลยดีกว่าขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
ยินดีครับ
บอกเลยว่า ทีเด็ดครับ
เปิดวาร์ปหน่อยได้เปิดวาร์ปหน่อยบอก
0971764422 ครับเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เอาเค้กไปให้
ได้ก็เอาเค้กที่โต๊ะเอาครับเอาให้ที่โต๊ะเลยนะครับผมตอนนี้พ่อแม่สองคนอยู่ที่โต๊ะแล้วไปเลย
เออ โอเค
อยากรู้เหมือนกันว่า reaction ของแม่จะเป็นยังไงลูกของพวกเขาทั้งสองคนที่เขาพร่ำสอนมาทำเค้กออกมาได้ดีขนาดนี้ได้ยังไงนะครับผมนี่เขียนไว้เนี่ย
แม่พาพ่อมาด้วย
พาพ่อมาด้วยพ่อผมเหรอ
เอาพ่อกู
กูงงว่าไอ้กองนี่มันดื้อไหมครับเนี่ยจริงนะ
ไม่ดื้อ
จริงเหรอ ผมมันอยู่กับผมมันดื้อมากเลยนะ
จริงเหรอ
เล็กๆเรียบร้อยไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกขี้อายมาก
ร้อยเลยครับแบบเป็นเด็กเงียบๆไม่อายอย่างเงี้ย
ปกติคุณป้อนสาวคุณก็ป้อนกับแม่
ไม่
ใช่
นี่ยักษ์นี่
ป้อนไม่ป้อน
ใช่ใช่
จะรอดนี่พูดเลยอยู่กับแฟนนะเนี่ย เบบีหอมกัน
<laughs>
เบบีด้วย